มาดูข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าให้หาจำนวนเต็ม x นะครับที่ทำให้ค่าของ square root ในนี้นะครับ 32 บวกด้วย 4x ลบด้วย x กำลังสองนั้นเป็นจำนวนจริงนะครับ มีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ ก็คือ แทน x ค่าลงไปในนี้นะครับ ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วถอด root ออกมาเป็นจำนวนจริงนะครับ เป็นจำนวนจริงนั้นถามบอกว่ามีกี่จำนวนนะครับ มีกี่จำนวนนะครับ ก็เงื่อนไขของถ้าเราเรียนเรื่อง square root มาแล้วนะครับ ถูกไหมครับ คือ ของที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ตัวเลขที่อยู่ตรงนี้เป็นไงครับ มันต้องเป็นไง มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ มันถึงจะ ถอด square root ได้นะครับ ในเรื่องความหมายของ square root นะครับ พอถอด square root ออกมา แล้วก็ยังต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ ตัวที่จะทำให้เราเช็คว่ามันจะมีค่า x นะครับกี่จำนวนนะครับ ก็ในเมื่อเราก็ต้องดูจากตัวด้านในมันนะครับ ตัวด้านในมันว่ามี ค่าที่มากกว่าหรือเท่ากับ0นั้นอยู่กี่ค่านะครับเราถึงจะได้หาคำตอบมันได้นะครับ พอเรา รู้หลักการแบบนี้แล้วก็ไม่ยากแล้วนะครับ เราก็ดำเนินการหาก็คือเรารู้ว่า 32 บวกด้วย 4x นะครับลบด้วย x กำลังสองนั้นต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับเราก็แก้อสมการอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็หาค่า x ออกมา เราก็จะรู้ว่ามันมี x กี่จำนวนนะครับ เดี๋ยวครูจะเรียงดีกรีมันใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองนะครับลบ x กำลังสอง บวกด้วย 4x นะครับบวก 32นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับครูไม่ชอบให้มันติดลบนะครับครูเอา ลบ1นะครับคูณทั้งสองฝั่งนะครับ ก็กลายเป็น x กำลังสองลบด้วย 4x นะครับลบ32นะครับ เวลาอสมการเราคูณด้วยลบเป็นไงครับ เราก็ต้อง เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงกันข้ามนะครับเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ เราก็แยกตัวประกอบนะครับ เราก็แยกตัวประกอบออกมา <coughs> เราก็แยกตัวประกอบออกมานะครับ ตัวประกอบออกมาก็ได้อะไรครับ มันก็ต้องเป็นลบบวกถูกไหมครับ ก็ได้เป็น8 4 32นะครับ อันนี้มันติดลบเงิน8มันก็ นะครับเพราะงั้นเราแยกตัวประกอบออกมานะครับ ก็จะได้ แบบนี้นะครับ สมการนี้นะครับ แล้วดูนะครับว่าเรามาพิจารณาว่าช่วงไหนนะครับ ที่จะทำให้มันติดลบนะครับ เราก็ใช้เส้นจำนวนนะครับ เป็นไงครับ ค่านี้ x บวก4นะครับเพราะฉะนั้น4นี่เป็นอะไรครับเป็นค่าวิกฤตนะครับเป็นค่าวิกฤตเป็น critical point นะครับที่จะทำให้วงเล็บนี้มันจะเปลี่ยนเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะครับx เท่ากับลบ4นะครับ อันนี้ critical point มันก็อยู่ที่เลข8นะครับ ทีนี้เราก็มาพิจารณาดูนะครับถ้า x เนี่ยมันน้อยกว่าลบ4นะครับวงเล็บนี้มันก็ ติดลบนะครับวงเล็บนี้มันก็ติดลบนะครับเวลาลบมันคูณกับลบนะครับมันก็ออกมาเป็น บวกนะครับเพราะว่าวงเล็บนี้มันเป็นค่าลบคูณกับค่าลบนะครับหรือใคร เคยเรียนเขาก็จะใส่ไปเลยนะบวกลบบวกนะครับแต่อันนี้ครูอยากให้เข้าใจที่มาแล้วกันนะครับว่าไอ้บวกลบบวกเนี่ยมันมาอย่างไงนะครับแล้ว ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็นไงครับ ถ้า มัน <coughs> อยู่ระหว่างลบ4กับ8เป็นไงครับวงเล็บนี้มันจะเป็นไง วงเล็บนี้ มันมากกว่าลบ4มันก็จะเป็นบวกนะครับมันก็จะเป็นบวกวงเล็บนี้ก็จะเป็นลบนะครับเวลาบวกคูณลบมันก็จะเป็นลบนะครับ เพราะ เลยจากเลข8ไปนะครับช่วงที่เลยจากเลข8ไปเป็นไงครับอันนี้มันก็เป็นบวกนะครับอันนี้มันก็เป็นบวกนะครับบวกคูณกับบวกนะครับ มันก็กลายเป็นบวกนะครับ ที่บางคนเขาใส่บวกลบบวกไปเลยนะครับก็คือเขาเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับเขา ก็ใส่เครื่องหมายไปเลยนะครับแต่เราต้องการอะไรครับ เราต้องการให้มัน เป็นค่าลบนะครับเราต้องการให้มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับเราเพราะฉะนั้นช่วงที่เราต้องการนะครับช่วงที่เราต้องการก็คือช่วงไหนครับก็คือช่วงตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้จุดอย่างนี้แทนนะครับนี่ก็คือคำตอบของเรานะครับที่จะทำให้ค่าสมการนี้นะครับเป็นจริงก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ0นั้นอยู่ที่ x ต้องเป็นตั้งแต่ลบ4ไปจนถึง8นะครับ ทีนี้มันก็คืออะไรครับ x ก็เป็นได้ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1 0นะครับแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนี่ก็คือ จำนวนเต็มทั้งหมดนะครับเป็นจำนวนเต็มที่อยู่ในช่วงที่จะทำให้สมการนี้เป็นจริงนะครับถ้าเราเอาจำนวนเต็มนี้แทนค่าลงไปนะครับมันก็ จะ ทำให้ ค่าในรูทนี้มากกว่านะครับมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับมันมีทั้งหมดกี่ตัวครับ มันก็มีทั้งหมด13จำนวนนะครับ ข้อแรก ก็ไม่มีคำตอบนะครับไม่มีคำตอบนะครับ ก็ ไม่มีคำตอบครับ